ครับสำหรับในคลิปที่ผ่านมาเราพูดถึงเรื่องความชันของกราฟนะครับ ซึ่งเราก็บอกว่า ถ้า เส้นที่ขนานกับแกน x นะครับจะมีความชันเป็น0หรือถ้ายืนอยู่บนพื้นนะครับมองไปขนานกับพื้นก็จะเป็น0นะครับถ้าเงยขึ้นมาเมื่อไหร่ไปเจอเนินที่มันสูงขึ้นสูงขึ้นเราก็บอกมันจะชันขึ้นชันขึ้นชันขึ้นเรื่อยๆนะครับ ชันขึ้นชันขึ้นอ้าวเดี๋ยวคลิปนี้จะ พูดถึงกรณีที่กราฟมันตั้งฉากนะครับตั้งฉากบนแกน y หรือขนานกับแกน y นะครับขนานด้านซ้ายก็ได้ด้านขวาก็ได้ถามว่าจะมีความชันเท่าไหร่อ่ะเริ่มที่ เส้นที่1นะครับพิกัดของเราก็คืออยู่ที่จุดกำเนิดนะครับ x 0 y 0อีกอันนึงคืออยู่ที่ x 10 y 10นะครับว่าจะมีความชันเท่าไหร่ เราก็คำนวณ ความชันจาก m นะครับ เท่ากับ y 2ลบ y 1สีเขียวเนี่ยเป็นตำแหน่งที่2เพราะนั้นตรงนี้ก็คือตำแหน่งของ y 2นะครับตรงนี้เป็นตำแหน่งของ y 1คิดค่ามาก็จะได้เท่ากับ10ลบด้วย0นะครับต่อไป x 2นะ x 2ก็คือเลข0เอง x 1ก็คือเลข0เช่นเดียวกันมันก็0ลบ0เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับ10หารด้วย0นะครับ เมื่อไรก็ตามที่มีการหารด้วย0นะครับในทางคณิตศาสตร์เราจะไม่นิยามนะครับเพราะนั้นคำตอบก็จะได้ infinity นะครับหรือถ้าใครจิ้มเครื่องคิดเลข ข้อความ error มันก็จะขึ้นมานะครับ ต่อไปลองดูที่ตำแหน่งอื่นซิสมมุติเลื่อนไปทางซ้ายนะครับเลื่อนมาตรงนี้ อยู่ที่ตำแหน่งข้างล่างมาก็ได้นะครับ ตรงนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งขนานกับแกน y นะครับพิกัดด้านล่างคือ -5 -5 นะครับส่วนพิกัด ด้านบนคือ -5 7นะครับลองมา หาความชันกัน นะครับความชัน m เท่ากับ y 2คือ y 2ก็คือเลข7นั่นเองนะครับ y 1คือ -5 นะครับแทนค่าเข้าไป7ลบด้วย -5 ต่อไป x 2 x 2ก็คือ -5 x 1 x 1คือ -5 ตรงนี้ก็ -5 ลบด้วย -5 นะครับคิดค่าออกมาข้างบนก็จะได้เป็น7บวกกับ5หารด้วย -5 บวกกับ5นะครับซึ่งก็จะได้เศษ12ส่วน0นะครับเช่นเดียวกัน หารด้วย0เมื่อไหร่ก็จะไม่นิยามเพราะนั้นก็จะได้ความชันเป็น infinity นั่นเองนะครับโอเคเพราะนั้นจาก2ตัวอย่างที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่ากรณีที่ กราฟนะครับขนานกับแกน y ไม่ว่าจะอยู่ที่ตำแหน่งตรงไหนก็แล้วแต่ทับแกน y หรือ อยู่ซ้ายอยู่ขวาให้ขนาน ก็จะมีความชันเป็น infinity นะครับ โอเคคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ